เจอรี่
วิทย์ไปหยิบมา
ป๊อปอาย
หยิบมาให้หมด
เจอรี่เอ้ย
เอาวางวางก่อนวางก่อนวางก่อน วางแล้วชี้ แดง แดงมาดิ แดง
เคยได้ยินไหมว่ายาบ้าเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่รวมกันเยอะๆมันจะส่งกลิ่นออกมาแล้วตำรวจเนี่ยเดินผ่านปุ๊บได้กลิ่นปุ๊บรู้เลยว่านี่ยาบ้าแต่ว่าครั้งนี้เพราะยาบ้ามีกลิ่นก็เลยต้องเลี้ยงหมาให้มันอึให้มันฉี่เอากลิ่นขี้หมาฉี่หมาเนี่ยกลบกลิ่นยาบ้าครับพี่กิ้ง
ค่ะ ก็คือแบบปล่อยอึปล่อยฉี่ตามใจตรงไหนก็ได้เลยเหรอ
เรียราดเลยเออเพราะฉะนั้นเดินผ่านบ้านหลังนี้ได้กลิ่นเตะจมูกตอนแรกคือกลิ่น
ขี้หมาเอ้ย
อืมขี้หมาฉี่หมานี่แหละครับแต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่รอดสายตาเพราะว่าบีทพิทบูนี่คือทาสหมาทรงเอหมายถึงเอเย่นฮะเป็นเอเย่นค้ายารายใหญ่อยู่ในพื้นที่หัวหมากนะครับคุณผู้ชมเลี้ยงน้องหมาพิทบูไว้สองตัวปล่อยอึปล่อยฉี่เรี่ยราดไปหมดกลบกลิ่นยาบ้าตำรวจเข้าไปตรวจสอบโอ้โหแล้วน้องหมาดุมากคาดการว่าเลี้ยงไว้กันตำรวจด้วยกว่าจะเข้าไปตรวจสอบได้ต้องเจรจากับหมาอยู่นานเลยครับ
อ๋อค่ะ
เจอรี่
วิทย์ไปหยิบมา
ป๊อปอาย
หยิบมาให้หมด
เจอรี่เอ้ย
เอาวางวางก่อนวางก่อนวางก่อน วางแล้วชี้ แดง แดงมาดิ แดง
ภาพ
โอ้โห
ไม่พี่บอลคือพี่กิ้งกำลังงงว่าสภาพนี้เลี้ยงพิตบูลเหรอ
เออนี่แหละเลี้ยงพิทบู
มันเหมาะสมไหมอะ
พี่กิ้งเอาเข้าจริงนะตำรวจเนี่ยไม่ได้เรียกบีทก่อนนะ
ค่ะ
เรียกป๊อปอายได้ยินไหม
ใครฮะ
ป๊อปอายคือชื่อหมา
เอาเหรอ
คุยกับหมาก่อน
เพราะน้องเห่าน้องเห่าแล้วน้องก็ขู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมดุมากทำท่าจะกัดตลอดเวลาตำรวจชุดจับกุมเนี่ยต้องคุยกับหมาก่อนจะคุยกับคนเออกว่าจะเจรจาเอาเข้าจริงนะตอนคุยกับหมาเนี่ย
โอ้
ไอตัวบีทพิทบูที่เป็นเจ้าของอ่ะยังไม่ออกมาเลย
ค่ะ
เออก็คุยกับหมาก่อนนะครับก็เรียกชื่อมีเจอรี่กับป๊อปอายหลังจากนั้นเจ้าของหมาครับชื่อบีทพิทบูอ่ะพิทบูคือฉายาเพราะเขาเลี้ยงหมาพิทบูนะครับหรือชื่อจริงณัฐพลผู้มีสุขอายุยี่สิบหกปีโอ้โหอายุเท่านี้นี่ระดับพ่อค้ายารายใหญ่ในซอยกรุงเทพกีฑาเจ็ดนะฮะอยู่ในแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพนี่แหละสุดท้ายพอออกมาปุ๊บตำรวจสั่งเอาล้วงขึ้นมาให้หมดไอ้ที่อยู่ตรงซอกใต้บ้านนั่นน่ะซุกซ่อนเอาไว้นะครับตอนแรกเจ้าตัวหยิบออกมาแค่กระปุกเดียว
มันเอาไปซ่อนละมั้งตอนหมาเห่าอ่ะ
เออ พอเปิดดูปุ๊บในกระปุกเนี้ยพี่กิ้งมีหลักสิบเอง
โอ้
หลักสิบเม็ดเองแล้วเขาก็บอกตำรวจว่าผมมีแค่นี้ครับเออคิดว่าตำรวจจะเชื่อไหมล่ะ
ค่ะ ใช่เปล่า เออ
ตำรวจไม่มีทางเชื่อเอาไปฉายส่องลอดใต้พื้นบ้านเข้าไปเห็นถุงอาหารหมาอยู่ใต้พื้นบ้านเอาเลี้ยงหมาถุงอาหารหมาทำไมไปอยู่ใต้พื้นบ้าน
อ่า
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผิดปกตินะครับเอาล้วงขึ้นมาดูหน่อยไหนอยากรู้เลี้ยงพิษบูให้กินอาหารหมายี่ห้ออะไรปรากฏพอเปิดเข้าไป ยาบ้าครับคุณผู้ชมยัดอยู่ในถุงอาหารหมาเจออีก หกพัน เม็ด ทีนี้ละของจริงไม่ใช่สิบเม็ดตามที่บีทพิทบูเขาบอกไว้อ้าวยาบ้าเจอทั้งหมดนะเอามารวมกันทั้งในซองทั้งในห่อเนี่ย หกพัน กับอีกห้าสิบเม็ดนะครับแล้วก็มีเงินของกลางที่ได้จากการขายยาบ้าอีก สองพันหกสิบ บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องส่วนน้องหมาสองตัวที่เลี้ยงไว้น้องเจอรี่กับป๊อปอายเป็นพิทบูเพศผู้อายุหกปีเท่ากันบีทเนี่ยพฤติกรรมก็คือจะปล่อยน้องหมาสองตัวนี้อุ้ยน่าเอ็นดูจังเลย
เออ มันหน้าตาดูน่ารักอยู่นะ
เหมือนน่ารักใช่ไหม
เออแต่จริงๆเขาดุอยู่นะ
ไอ้อะดิ
เออ
เออเขาจะปล่อยอึเรี่ยราดไม่ยอมเก็บนะครับตำรวจหลายคนที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยโดนระเบิดกันเป็นแถบๆเลยนี่แหละครับคุณผู้ชมกว่าจะเข้าไปนั่งเจรจาแบบนี้ได้ต้องฝ่าด่านเจอรี่กับป๊อปอายก่อน
ค่ะ
เออ
อ้าวเจอรี่ป๊อปอายเสร็จปุ๊บนี่ทุ่นระเบิดเต็มไปหมดเลยคืออึของน้องๆพี่ตำรวจเหยียบกันไปหลายคนนะครับสุดท้ายควบคุมตัวบีทพิทบูเอาไว้ให้การแบบนี้เคยถูกจับกุมข้อหาจำหน่ายยาเสพติดนะแล้วก็ยังทำอยู่นะแล้วโดนจับตั้งแต่กี่ขวบตอนนั้นผมสิบสี่ครับพี่
ค่ะ
ฮะ
สิบสี่
เข้าวงการแล้วเหรอ
เออโดนจับข้อหายาเสพติดติดคุกมาแล้วสองรอบครั้งแรกเนี่ยติดไปหนึ่งปีกับอีกหกเดือนครั้งที่สองน่าจะข้อหาไล่เลี่ยกันนะแต่โทษหนักขึ้นโดนไปสองปีเก้าเดือนกลับออกมาจากคุกยังคงหันเข้าหาวงการขายยาบ้าอีกนะครับถามไปรับจากไหนรับยาบ้ามาจากสุเหร่าวังใหญ่
โอ้ เออ
สองพัน เม็ดราคา สองหมื่น บาทกดเครื่องคิดเลขเดี๋ยวนี้เลยเม็ดละสิบบาท
สองพัน ว้า
รับมาเม็ดละสิบบาทเอามาขายขายให้ใครลูกค้าในชุมชนนี่แหละครับ
ค่ะ
ขายเม็ดละห้าสิบบาทโอ้โหกำไรห้าเท่าพี่กิง
โอ้โฮ
รับมาสิบขายเม็ดละห้าสิบแล้วหมาพิษบูที่เลี้ยงไว้อ้างว่าเลี้ยงไว้ขายครับพี่ผมเลี้ยงไว้ขายตัวละ ห้าพัน ตำรวจเชื่อไหมถามใจดู
โอ้โฮดูทรงแล้วปล่อยให้คลุกขี้คลุกอะไรอยู่งี้หน้าบ้าน
ถามว่าน้องๆอายุกี่ขวบหกขวบบ้านไหนเลี้ยงหมาเอาไว้ขายแล้วปล่อยไว้ตั้งหกขวบแบบนี้แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้เลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้ตั้งนานแล้วหกปีแล้วบีทเนี่ยจะเลี้ยงหมาได้ยังไงในเมื่อบีทนับถือศาสนาอิสลาม
เออ อุ๊ย
อ๋อ
เขาไม่เลี้ยงหมา
ใช่
เออมันเป็นข้อห้ามของหลักศาสนาเขาอันนี้เราไม่ไม่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับคุณผู้ชมเป็นหลักศาสนาเราก็เคารพในแง่นั้นแต่พอบีทเนี่ยตัวเองนับถือศาสนาอิสลามจะมาอ้างว่าเลี้ยงหมาเอาไว้ขายถามหน่อยบ้านอิสลามบ้านไหนเขาทำกัน
ค่ะ เออ
ไม่มีเขาทำกันตำรวจบอกฟังไม่ขึ้นห้ามเลี้ยงหมาแต่ที่ต้องเลี้ยงหมาเพราะตั้งใจเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านชุมชนที่เป็นชุมชนลักษณะอย่างเงี้ยบางทีเจ้าหน้าที่ส่งสายตรวจมาตรวจแต่บ้านนี้หมาดุเจ้าหน้าที่ไม่เข้าไป
อืม ค่ะ
อืม
เออก็เลี้ยงไว้ไล่ตำรวจนี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วก็ปล่อยอึปล่อยฉี่เรี่ยราดเพราะใต้ถุนบ้านนั้นซุกยาบ้ามัดเริ่มเอาไว้กลิ่นอึกลิ่นฉี่ของหมามันก็จะกลบกลิ่นยาบ้าบางทีตำรวจขับผ่านมา ถ้าเกิดไม่มีกลิ่นอื่นมารบกวนเผลอๆพี่ตำรวจได้กลิ่นแต่ครั้งนี้คือไม่ได้กลิ่นอะไรเลยจน
ฮะ
ค่ะ
ได้เบาะแสมานี่แหละนะครับตำรวจสน.หัวหมากจับตัวได้พร้อมกับของกลางหลักฐานมัดตัวแน่นขนาดนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและตำรวจย้ำว่างานนี้ต้องขยายผลเพราะว่ารับมาจากสุเหร่าวังใหญ่ก็ต้องไปดูต้นทางอีกเพราะถ้าเกิดอันเนี้ยมัดหนึ่ง สองพัน เม็ดตรงนั้นน่ะเป็นจุดปล่อยของ
ใหญ่กว่าจะขนาดไหน
เออ โอ้โห
อ่ะแล้วโดนด้วยไหม
ฮะ
โดนดำเนินคดีไหม
<chuckles> ผมไม่เกี่ยวครับ
น่าจะโดนอายัดไหม
เออ
เออ
เออไป
ไม่เกี่ยวจริงๆน้องไม่เกี่ยวหรอก
อืม
เออ อยากเป็นทนายให้น้องฟ้องเลยอะ
เป็นทนายหมา
ถ้าตา
เออ เป็นทนายหมา
ถ้าตานี่คือไม่ใช่ผู้ต้องหาแต่เป็นเป็นเหยื่อ
ผู้บริสุทธิ์
เออ
เออน้องเป็นผู้เสียหาย
โดนหลอกใช้โดนหลอกใช้งานนี้น่าเห็นใจเจ้าสองตัวนี้นะครับนี่คือผลพวงยาเสพติดยาบ้าทุกหย่อมย่าสุเหร่ายังเอายาบ้ามาขายในชุมชนได้
ค่ะ